เราใช้สกินแคร์อะไร
มันมีของปลอมด้วย
กินอาหารผิวตัวไหนบอกหมดแบบไม่กัก
เออ
มันหลอกใช้ค่ะคุณแม่
ไวมาก
แล้วซึมปะ
anti aging
เริ่ม anti-aging แล้วเหรอ
พ่อแม่ให้มาใช้
โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
Friendship
Friendship Hi
สร้าง energy บ้าง <laughs> เช้าสุด
เอ๊ะวันนี้รายการเราชื่ออะไรนะ
อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะ
ลืมโลโก้ด้วย อย่าบอกใครนะ
ใครนะเสด็จเสด็จ
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตเราเนี่ยดูแลผิวตัวหรือว่าผิวหน้ายังไงบ้างนะคะจริงๆแล้วเราก็เคยเล่าแบบประสบการณ์การดูแลตัวเองใช่ป่ะแต่ว่าเรายังไม่เคยเจาะลึกในเรื่องของผิวเราทำอะไรกับผิวบ้างวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนะคะว่าเราใช้สกินแคร์อะไรกินอาหารผิวตัวไหนวันนี้ก็จะมาบอกหมดแบบไม่
อืม
เออ
กัก
ไม่กักเลย
ไม่กักสะบัดเลย
แบบแง่แง่แล้ว
แง่แง่
ซึ่งทุกอย่างที่เรามาใช้ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราใช้จริงทุกอย่างนะคะต้องแจ้งก่อนว่ามันมีบางอย่างที่อ่ะโอเคเคยเป็นสปอนเซอร์หรือว่าเคยเป็นแบบส่งของมาให้เรา
เออ ใช่ใช่
อืม
ลองใช้หรือบางอย่างที่เขาส่งของมาให้เราเราก็แบบอุ๊ยได้มาเยอะเกินไปให้อีด้าต่ออีด้าไปซื้อต่อเองอะไรอย่างนี้
ใช่เป็นการป้ายยากันเอง
รวมถึงไหนด้วยนะคะ
อืม
อ่ะเรามาเริ่มที่ผิวหน้ากันเถอะใครก่อน
เริ่มที่ฉันก็ได้ เพราะว่าฉันเป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้าอยู่ตลอดอเวเพราะว่าเป็นคนแพ้ง่ายมาก สภาพผิวเป็นคนผิว
ตอแหล
อุ้ย <laughs> อันนั้นนิสัย <laughs> สภาพผิวจริงๆอะตรง T-zone อะมันตรงเนี้ยตรงแก้มค่อนข้างแห้งด้วยความที่
กวนตีนเหมือนกันนะผิวอะ
กวนตีนมากเพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนแบบมันมันใส่แมสแล้วมันแพ้มันทำให้เหมือนไอด้าเวลาไปเลเซอร์หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตรงเนี้ยแห้งแต่ว่าตรงเนี้ยมันกรุบมากเออต้องเลือกสกินแคร์แบบว่าที่มันค่อนข้างอ่อนโยนอะแล้วมันก็สามารถใช้ได้ทั้งสองผิวไม่ผิวเฮ้ย
อืม นี่
อะไรวะ
ใช้ได้ทั้งแบบว่าผิวมันแล้วก็ผิวแห้ง
ของตู่ก็คือคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าของเราจะค่อนข้างไปทางแห้งมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันเคยหน้าพังมากๆมาก่อนซึ่งปัจจุบันอะมันดีขึ้นแบบมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะรวมถึงผิวตัวคือแห้งมากเดี๋ยวแปะรูปขาตัวเองให้ดูล่าสุดแห้งไม่ไหวแต่ว่าก็คือตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ
อืม ส่วนน้องไนท์
อันนี้เหมือนตู่เพราะว่าน่าจะเป็นผสมแต่ค่อนไปทางแห้งผิวตัวคือแห้งมากมากผิวหน้าแข็งแรงแต่ผิวตัวแพ้ง่าย
อืม
มาเริ่มกันที่ผิวหน้าเริ่มจากคุณเดด้าใช้อะไรบ้าง
ก่อนหน้านี้ใช้เยอะมากค่อยๆปรับลดลดลงมาเพราะว่าคือเหมือนพยายามหาว่าอันไหนที่มันทำให้สิวเราเกิดขึ้นน้อยที่สุดเงี้ยสุดท้ายก็คือเหลือแค่สองตัวใช้คิวทั้งคู่เลยค่ะใช้ตัว
อืมอืม
Dark Spot ก่อนเพราะว่ามันจะช่วยลดเรื่องรอยซึมไวมันสบายผิวถ้าผิวมันก็คือซึมง่ายอีกแล้วตรงผิวแห้งมันก็เติมความชุ่มชื้น
เราซึมเลยป่ะซึมเลยป่ะ
อืม
ซึม เฮ้ย
ซึมจริงเมื่อกี้
คือมันแบบว่าแล้วซึมป้ากูกำลังกูต้องซึมไง
<laughs>
แล้วก็อีกตัวนึงตัวเนี้ยจะทาตรงแก้มเยอะเพราะว่ามันจะทำให้ผิวที่แห้งอะชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดประมาณนี้
อืม
หลักก็มีแค่นี้
ผิวหน้าก็แค่นี้จริงๆ
ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าการทาครีมที่หน้าไม่จำเป็นต้องทาสิบ step เหมือนคนเกาหลีเนาะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศเกาหลีอะคือมันแห้งมากแต่ประเทศไทยทุกคนมันร้อนชื้นไงแล้วบางคนที่หน้ามันอะถ้ายิ่งโบกเยอะมันอุดตันนะคะเคยทาครีมสิบ
อืม ใช่ ใช่ อืม
step เหมือนกันทุกวันนี้ก็ลดลงมาเหลือเก้า
อืม
อืม
<laughs> โอเคลด
ลดแล้ว
ลด
นี่คือลดแล้ว
ลดซะเยอะลดซะเยอะเชียวพอสอ
เราเล่นเราเล่นก็คือลดลงมาแบบเหลือนิดเดียววันนี้ก็คือหยิบตัวที่ใช้ประจำผมก็เยอะเหมือนกันนะ
มาเริ่มก็เยอะนะจริงๆแล้วอะ
ซึ่งเวลาที่เราลงครีมหรือว่าลงแบบว่าส สกินแคร์หน้าแล้วก็ต้องเรียงจากพวกแบบน้ำๆบางๆไปถึงเข้มข้นใช่ไหมทุกคน
เออเออ
เราก็จะใช้เป็นตัว Estee Lauder Advanced Night Repair คือใครที่หน้าผิวแบบแพ้ง่ายหรือว่าผิวอ่อนแอให้ใช้ตัวนี้คือผิวแข็งแรงมาก
อืม
ต่อไปก็คือใช้เหมือนคุณไอด้าเลยก็คือ Kill Dark Spot นะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือของเขาดีจริงๆจะแนะนำว่าเวลาที่แบบเป็นรอยใหม่ๆอ่ะให้โบกไปเลย
จริง
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มใช้ เพราะว่าเขาเพิ่งส่งมาให้ใหม่ อันนี้ก็คือเป็นตัว ด็อกเตอร์จานนะคะ รุ่น Cicapair อันนี้เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวที่แบบ sensitive ผิวคัน ผิวแบบอยู่ดีเป็นรอยแดง ใช้ดีมาก เคยใช้รุ่นสีเหลืองด้วยนะคะ แต่ว่าสีเหลืองก็คือใช้จนแบบเบื่อเคยใช้สกินแคร์จนเบื่อ
โอเค
อืม
ปะอยากเปลี่ยนบ้างแต่ตัวนั้นก็ดีมากๆเหมือนกัน
อ่าอ่า
มันจะเป็นเจลเจลเว้ย
อืม
แล้วเหมือนแบบซึมยากนะ
เออเออ
แต่แม่งซึมไวมาก
แล้วซึมปะ
นั่นแหละทุกคนก็ซึมนะ
อ่าโอเคอ่า
สรุปก็คือมันดีมากนะคะ แล้วก็ซึมไวมาก มึงหยุดเล่นคำว่าซึม <laughs> step สุดท้ายนะคะ ก็คือครีมกันแดดนั่นเองของ
อืม
Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid เอส พี เอฟห้าสิบ
อ่า
พี เอ บวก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 ตัวนี้ก็คือใช้ดีมากทุกคน มันเป็นเนื้อ fluid ซึ่งมันเหมาะกับแดดประเทศไทย มันบาง แล้วมันก็ไม่ทำให้หน้าวอก คือเนื้อมันเป็นสีขาวนะ
อืม
พอทาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าเข้าผิวเร็วมาก ซึมปะ
มันก็จะใบขึ้นนิดนึง
กูอุตส่าห์เล่นให้คำว่าซึมเนี่ยคนดูด่าแล้วเนี่ยมึงจะซึมอะไรกันนะกันหนา
โอ้ ย
หลักๆก็จะมีประมาณนี้
ไหนคือคนที่ใครบอกว่าให้ใช้อะไรจะใช้โอ้ดีเหรออ๋อ
โอเค
อ๋อขอบคุณนะอย่างเงี้ย
นายมันจะเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนมันแทบไม่ใช้สกินแคร์เลยเว้ย
อืม
แล้วมึงดูหน้าของคนนี้มันใช้สกินแคร์กับพวกกูที่หน้า
ใช่
กูใช้มาตั้งแต่ปหนึ่ง
คือโดนบุรีอีกแล้ว
มาน้องไนท์ใช้อะไรบ้าง
เลี้ยงไม่เป็นเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่า
อ่า
first care ของซูวาซูก็เลยใช้เป็นอันแรกตู่ให้มามันจะเป็นแบบกลิ่นโสมชอบมากเพราะว่าเป็นคนชอบกลิ่นโสมมากก็เคยใช้ทั้งตอนเช้าทั้งตอนกลางคืนเลยอันนี้ก็ซูวาซูอีกแล้วมันจะช่วยแบบบำรุงผิวจากการที่โดนทำร้ายแบบอย่างหนักหน่วง
อืม
เออ
อืม
ใช้ปุ๊บแล้วแบบสองสามวันคือเห็นผลเลยว่าแบบหน้าแบบนุ่มขึ้นทาแล้วมันมีความอย่างเงี้ยแบบเหมือนในโฆษณาว่าแบบ
อ่า
ตามมาที่ eye cream ที่เป็นปัญหาของเราหนักๆเราก็จะใช้ของซิดเล่นะคะอันนี้แม่ให้มาใช้ก็เลยใช้
อืม
<laughs> อีกตัวหนึ่งเป็นซิดเล่เหมือนกัน anti aging
เริ่ม anti aging แล้วเหรอ
พ่อแม่ให้มาใช้
โอเค
โอเค
สมมติว่าทาแบบว่าซัวซูก็จะไม่ทาซิดเล่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าทาเยอะไป
แต่จริงๆ anti aging ทุกคนจะเข้าใจว่าแบบใช้ตอนแบบอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆเริ่มไวก็ได้นะพวก
จริง
anti aging มันจะค่อนข้างแบบแรง
เอามาทา
เออ
มันคือการดึงหนังหน้า
ถ้าสมมติว่าคืนไหนขี้เกียจทาก็คือทาตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็จบอยู่
อืม
ต่อไปอันนี้จะเป็นสิ่งที่ตู่กับไอด้ากินมาตลอดนะคะ
ใช่
ก็คือเป็นอาหารผิวซึ่งก็คือของ Glory นั่นเองเล่าก่อนว่าตัวเนี้ยเราอะเคยได้มารีวิวในช่องของตัวเองใช่ไหมก็เลยให้ไอด้าไปลอง
อืม อืม
หลังจากนั้นไอด้าก็ไปซื้อเอง
ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กอะคือเป็นคนติดกินอาหารผิวอยู่แล้ว ตอนนี้ใครถามก็คือบอกว่ากินตัวนี้ตัวเดียวตลอดเพราะมันดีมาก ก่อนหน้านี้เรานอนดึกมาก ผิวก็จะมีความหมองคล้ำมีสิว พอกินตัวนี้มันก็ช่วยทำให้เรื่องสิวอะขึ้นน้อยลงว่ารอยสิวก็จางลงเหมือนบูสต์ผิวอะตัวป้ายยามาแล้วตอนแรกกินมาได้ประมาณสองเดือนแล้วเพื่อนก็เริ่มทักว่าเฮ้ยผิวมันดู glow glow ขึ้น
เออ ใช่ใช่ใช่
ฉันนะคือเหมือนเป็นนางเงือกฉันก็ต้องไปแบบว่าทำเออแบบว่าบิกินี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วพอเรากินอันเนี้ยเหมือนผิวเวลาโดนแดดอะมันมีความผ่องเว้ยคือเวลาไอด้าทานไอด้าก็คือจะทานทั้งตัวซองชมพูแล้วก็ซองส้มทานเช้าเย็นนะคะอย่างละสองเม็ดตัวซองชมพูอ่ะมีโมเลกุลเล็กมากทุกคนทำให้เห็นผลเร็วแบบสับแบบ
เออ ใช่
อืม
ยั่วแบบสะบัดเลยอย่างงี้อ่ะ
อ่า
ผิวใสแง่แง่เลย
อ๋อผิวไปถ่ายงานกลางแดดก็คือโพสสู้แด ดเวอร์
เออ
ก็คือไม่กลัวแดด
ไม่กลัวแง่แง่เลย
ของเราก็คือกินเหมือนไอด้าเลยนะคะแต่ว่าของตัวจะเน้นเป็นตัวมะเขือเทศที่แบบโปรดปรานที่สุดนะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นวิตามินซีทุกคนคือมันคือมะเขือเทศจริงๆที่เอามาอัดเป็นเม็ดที่หนึ่งแคปซูลเท่ากับมะเขือเทศสามสิบสี่ลูก
อืม มันจะมียุคหนึ่งที่เราอะฝืนกินน้ำมะเขือเทศกัน
ต้องอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าอันนี้มันไม่ต้องฝืนไง
ตัวนี้ก็คือแบบอยากกราบขอบคุณมากเพราะว่ามันดีจริงๆทุกคนคือมันเป็นวิตามินซีที่สำคัญมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวฉันเป็นภูมิแพ้
อ่า
อื
ใช่วิตามิน
ม
ใช่
ซีอ่ะกินไปเรื่อยมันจะช่วยเรื่องภูมิแพ้ด้วยมันช่วยเรื่องผิวไปด้วยอะไรเงี้ยคือมันแบบได้หลายอย่างมากๆตัวนี้ก็คือเหมาะกับเรามากเพราะว่าฉันเป็นคนนอนดึกนอนดึกแค่ไหนก็คือไม่กลัวแนะนำว่าให้ทานอย่างต่อเนื่องคืออาหารผิวทุกอย่างอ่ะมันควรกินอย่างต่อเนื่องทุกคนมันจะมากินหนึ่งสัปดาห์แล้วหยุดกินอ่ะหนู
อืม ใช่ จริงมันว่าได้
มันจะเอาอะไร get ปะคือมันต้องกินอย่างต่อเนื่องคือช่วงที่นี่กินอย่างต่อเนื่องอ่ะผิวคือแบบมึงผิวลื่นมากจับ
อืม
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 แล้วแบบผิวลื่นเข้าใจว่าว่าพอมันบำรุงจากภายในอ่ะคือมันใสออกมาจากแบบภายใน
อืม
ใช่
จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่อยากดูรีวิวอันเนี้ยแบบละเอียดยิบนะให้ไปดูใน ไอ จี หรือว่าใน YouTube ของพี่เชอรี่ซึ่งเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ไปส่องได้ทุกคนคือพี่เขาจะรีวิวแบบละเอียดแน่นแบบยิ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 บเลยอันนี้จริงๆจะบอกว่า
อืม
beauty blogger หลายคนอะรีวิวเยอะมาก
ไหนได้ลองสองตัวนี้เหมือนกันเพื่อนเราสองคนกินขนาดนี้หมดซองไปแล้วขนาดนี้คือที่เห็นผลแบบเห็นเลยก็คือรู้สึกว่าผิวมันลื่นขึ้น
อ่า ป้ายยาไง อืม
อืม
ไหนอะไปซื้อมาจากตัวแทนจำหน่ายคือไม่กล้าซื้อใน Shopee กับ Lazada เพราะว่ามันมีของปลอมด้วยแต่ว่าทางตัวแทนเนี่ยคือเราสามารถเอาไปเช็คกับ Official ได้ว่าตัวแทนเนี่ยคือมีตัวตนจริงไหมตัวเนี้ยจะเป็นคอลลาเจนปลาเพียวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ต้องกลัวอีกเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นมะเขือเทศอัดแน่นสามสิบสี่ลูกอยู่ในเม็ดเดียวปลอดภัยแน่นอนนายเป็นคนขี้
อืม อืม
panic มากไงก็เลยเราต้องหาข้อมูลให้แน่นก่อนที่จะกินอาหารผิวเข้าไปด้วยความที่พอจากหาเองเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทักไปถาม Official อีกว่ามันปลอดภัยจริงไหมเขาก็เลยส่งค่าตับกับค่าไตของพี่เชอรี่มาว่าแบบมันอยู่ในเกณฑ์ปกติดีก็เลยแบบกล้าซื้อมาลอง
อืม อืม สรุปแล้วคือหลังจากที่พวกเราสามคนรีวิวไปต้องบอกก่อนว่ากินจริงๆนะคะทุกคนไม่งั้นก็ไม่กล้ามาการันตีเพราะว่าถ้าตัวไหนที่เรากินแล้วมันไม่ได้ผลเราจะไม่รีวิวเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็รู้ว่านี่เป็นคนขี้เกียจกิน
อืม
get ปะแต่ไหนที่มันกินแล้วมันได้ผลปุ๊บกูจะขยันกินขึ้นมาทันทีอ่ะก็คือกินเลยเพราะว่าเมื่อเช้ายังไม่ได้กินเพราะโดนปลุกมาแล้วโดนถ่ายงานเลย
อืมจริง ถูก
ก็คือวันนี้ถ่ายงานกันเช้าแบบสะบัด
สะบัด
อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนอย่าลืมกินน้ำเยอะๆด้วยนะจ๊ะ
หมายถึงน้ำเปล่า
ไม่มีใครคิดอะไรเลยมึง
แค่แบบเออให้มันเจาะจง
หน้ามึงไม่ปกติค่ะ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เรื่องอาหารผิวไปแล้วเรียบร้อยต่อไปตัวว่าอ่ะเริ่มที่คุณไอด้าเลยตัวใช้อะไร
คือคุณไอด้าช่วงเนี้ยติดใช้ journal มาก
คือมึงกับกูใช้เหมือนกันทุกอย่าง
จริงคือติดใช้
อืม
journal เพราะว่ามันซึมเข้าผิวง่าย มีกลิ่นที่หอม
อืม
หอมมาก
หอมม
หอม
หอมแบบ
าก
จริง
ติดทั้งวันนะมึง
ไม่ได้ใช้แต่ว่าแบบไปดมของไอด้าทุกกลิ่นคือแบบหอมจัง
เออ
อันนี้ขออธิบายด้วยเพราะว่าใช้เหมือนกันนะคะนี่ของกูด้วยแม่งไม่เอาของเต็มมา
อืม อืม อยากให้ดูคือมันแบบว่าชุ่มชื้นผิวแบบมากๆมากๆแบบสะบัดเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ้าวอ้าวอ้าว
มันหลอกใช้ค่ะคุณแม่
ใช่ผมไม่ได้ใช้มาว่า
ซึ่งจริงๆแล้วเวลาวิธีใช้อ่ะมันจะต้องแบบว่าหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จอ่ะตอนที่ตัวเรายังเปียกอยู่ก็ชโลมตรงนี้ไปเลยทุกคนเป็น
ใช่
oil ที่แบบทาแล้วแบบซึมเข้าผิวไวมากแล้วทำให้ผิวมันมีความชุ่มชื้นทั้งวัน
ใช่ บางครั้งเรารีบๆขี้เกียจอะก็คืออะตัวนี้มันทาปุ๊บซึมง่ายไว แล้วยังมีก ลิ่นคือเราไม่ต้องฉีดน้ำหอมตัวเดียวจบ
ของตู่นะคะ อันนี้คือมึงดู
<laughs> โอเคเชื่อแล้วว่าใช้จริง
เชื่อว่าใช้จริง
อันนี้คือเพิ่งใช้เพราะว่าคุณหมอให้มาเดือนสองเดือนก่อน
อืม
คือเราอะผิวแห้งมาก หาหมอคนแรกหมอบอกว่าอย่าใช้ครีมเผื่อแบบแพ้น้ำหอมแพ้ครีมไม่อะไรเงี้ย ก็เลิกใช้ก็ไม่หายสักทีพอไปหาหมอคนที่สองบอกว่าผิวแห้งนะคะ ให้ใช้ครีม กูก็งงว่าเอ้าสรุปกูอะไรวะเนี่ยแต่เขาก็บอกว่าจริงๆผิวแห้งนะ ลองหยุดใช้น้ำร้อน กูอ๋อแล้วก็นี่เป็นคนติดน้ำร้อนร้อนแบบร้อนจี๋อะ
ใช่
น้ำบ้านมึงไม่ต้องใช้เครื่อง
ใช่แต่จริงๆบ้านกูก็ไม่ต้องใช้เครื่องทำน้ำร้อนก็ได้คือว่ากูน้ำร้อนมาก
สะดุ้ง เปิดปุ๊บแล้วแบบตัวก๊อกร้อนจี่อะ
คือบ้านจะร้อนมากคือแทงน้ำกลัวตากแดดไงเข้าใจปะอาที่ฉีดตูดอะ
แล้วคือไม่เคยมาบ้านตู่ตอนกลางวันเลย พอมาปุ๊บดึงปุ๊บแล้วก็แบบล้างมือปุ๊บอุ๊ยเย็นแล้วก็ปิดใช่ไหมบีบโฟมล้างหน้าล้างล้าง เปิดมาทำไมมันเริ่มแบบร้อนร้อนสักพักมีควัน
อุ่น
ร้อนจนมีควันอ่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยแล้วก๊อกมันมีปัญหาแล้วพอปิดปุ๊บก็วิ่งไปลง shower ใช่ไหมแล้วก็น้ำหัวก๊อกเหมือนเดิมมันก็จะยังโอเคอยู่แล้วล้างไปสักพักโอ๊ยร้อน
ๆเออ
เสร็จแล้ววิ่งมาบอกไอ้เนยเนยน้ำร้อนมาก
จริงๆการใช้น้ำอุ่นอาบน้ำอะไรเงี้ยคือแม่งไม่ดีเลยเว้ยคืออันนานๆทีได้แบบแค่ให้มันรีแลกซ์อะไรเงี้ยแต่ไม่ควรใช้ตลอดเพราะว่ามันทำให้ผิวแห้งคือผิวเราแห้งแบบมึงเหมือนทะเลทรายคือเป็นขาวๆอ่ะตอนนี้ก็เลยหยุดใช้แล้วคุณหมอก็จ่ายครีมตัวนี้มาให้ซึ่งกูบอกว่าใช้ดีมากมันเป็นตัวที่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็คนที่ผิวแห้งมากอันนี้คือใช้แล้วแบบผิวชุ่มชื้นใช้ปุ๊บวันเดียวกูหายคันเลย
แช่อืม
จริงเหรออ่ะ <laughs> อะไร
กูแบบดีมากมึงต้องไปใช้ค่ะเพราะว่าตอนนี้น่ากำลังเป็นอยู่นั่นแหละทุกคนอันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากหรือว่าผิวตัวเนี่ยแพ้ง่ายให้ไปลองใช้ตัวนี้ดูราคาประมาณแปดร้อยก็ถือว่าเป็นครีมทาตัวที่
อ่ะเอาอีกแล้ว มึงบอกว่าเดี๋ยวกูจะไปซื้อใช้เพราะกูรู้ราคากู
ของไหนก็เคยเป็นเหมือนตู่มาเหมือนกันแต่ว่าเป็นมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าผิวแห้งแล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วคุณหมอก็เลยให้ใช้ยูเซอริน
อืม อืม
คือก็ใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ก็สารภาพว่าไม่ได้ใช้ทุกคืนผิวก็เลยแห้งแบบที่เห็น <laughs> แต่ก็คือใช้วันไหนที่แบบรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วร่างกายคือแบบว่าจะละเลยตัวเองมากเกินไปก็ก็หยิบมาใช้
อ่า
<laughs> อะไรงั้น
คือมึงรู้ป่าวว่าตอนนี้ผิวมึงแห้งแบบผิวแต่ละโมเลกุลอะจับกันมือกันอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่า
มึงยังอยู่กับกูอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือผิวอย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มโตเป็นสาวแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองเพราะว่าไม่ไม่ทาครีมไงคือมันขี้เกียจแต่ว่าเออรู้ตัวแหละว่ามันไม่ดี
อืม
รู้ป่าวว่าคนที่เป็นอย่างเงี้ยคือคนที่มีผิวที่ดีอยู่แล้ว
ใช่
อืมนั่นแหละ
เลยจะขี้เกียจทำเพราะรู้สึกว่าผิวเต็มดีอยู่แล้ว
ใช่
เฮ้ยโดนบูลลี่อีกแล้ว
<laughs>
ก็คือใช้ตัวนี้คือแนะนำมากเพราะมันไม่มีน้ำหอมมันแอบซึมยากนิดนึงถ้าใครไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะก็อาจจะแบบว่ายากนิดนึงเพราะว่าเนื้อมันแบบหนึบมากมันจะหนึบแบบเป็น
อืม อ่
ขอลอง
เป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะเออคือ
า เหมือนไอ้นี่แน่เลยอะนีเวียกระปุกสีน้ำเงินอะ
อันนั้นนะกูเอามาทาแบบทาตูดนะเว้ยแล้วทุกวันนี้ตูดกูดีขึ้นมากเพราะกูใช้ตัวนั้น
มันแบบนุ่มมากอันนีเวียอันนั้นอะ
อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ลองมึงแต่ไม่มีแล้วอะ
โอ้ยหมดจริง
โอ้ มันมันสู้ชีวิตจริงอุ้ย
มันไม่มี
อุ้ยอ้าว
อุ้ยนี่
อ่ะนี่มึงได้ลองแล้ว
วันนี้ออกมาข้างนอกซื้อใหม่ซะนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช้ดีมาก
เนื้ออันนี้อาจจะนุ่มกว่านิดนึงแต่ว่าอันนี้มันเหนียวสิ่งที่ทำให้เราต้องบังคับตัวเองทุกวันก็คือการกินน้ำให้หมดเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ผิวแห้งมาก เราต้องดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกก็คือกินน้ำเยอะๆดีมากทุกคนอาบน้ำเย็นล้างหน้าน้ำเย็นอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น ส่วนครีมกันแดดที่นายใช้ก็จะเป็นเบียเลตัวนี้ได้ลองด้วยความบังเอิญ เพราะว่าวันนั้นไปถ่ายงานกลางแดดแต่ว่าแบบลืมทาครีมกันแดดก็เลยวิ่งเข้าเซเว่นไปแล้วก็ไปซื้อวันนั้นเหมือนถ่ายงานกลางแดดแต่ว่าไม่รู้สึกร้อนเลยก็เลยแบบว่าหยิบครีมกันแดดตัวเองขึ้นมาดูมันเป็นตัวแบบตัวที่ทำให้เย็นก็เลยชอบตัวนี้มากแล้วมันก็ซึมง่ายมากด้วยติดใจแล้วก็ใช้ยาวจนถึงทุกวันนี้
อืม อ่า
ส่วนตัวนี้เวลาทาครีมกันแดดชอบใช้ตัว
อ๋อ
Banana Boat ที่มันเป็นขวดสเปรย์ดีมากทุกคนใช้สเปรย์อ่ะมันจะแบบมันจะทั่วผิวแล้วคือมันทำให้ผิวเงาสวยมากเวลาที่ทุกคนเห็นเราไปทะเลแล้วผิวฉ่ำๆอ่ะก็คือจะใช้ตัวนี้ก่อน Journal แล้วก็ฉีดสเปรย์กันแดดของ
อืมอืมอืม เออ อืม อืม
Banana Boat ต่อเลยแต่ราคามันก็จะสูงหน่อยอะไรเงี้ยแต่ดีมากอ่ะ
ไอ้แล้วใช้ครีมกันแดดไหมใช้ของเพื่อน
ใช้ใช้ใช้ Banana Boat เหมือนกันถ้าตัวนะ
อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเนาะถ้าบางคนที่ลองใช้เหมือนเราแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะเราใช้เหมือนกันมันยังเห็นผลต่างกันเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนอ่ะลองใช้ในแบบที่ตัวเองแบบใช่จริงๆคือกว่าเราจะเจอเซรั่มหรือว่าครีมที่เราชอบหรือว่าอาหารผิวที่ชอบเนี่ยมันมันก็ผ่านมานานมากแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็คือลองผิดลองถูกได้นะฮะถ้าอันไหนแพ้ก็หยุดใช้อย่าดันทุรังอย่าเสียดายเงินเพราะว่าเงินที่จะต้องไปรักษาหน้าต่อมันแพงกว่า
ใช่ อืม อืม ใช่ เออ ถูก
อืมก็น่าค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะไม่แพ้เลยก็คือการกินน้ำ
เนี่ย
เออชอบมาก
คือด้วยตัวเป็นกินน้ำน้อยไงก็เลยบังคับตัวเองด้วยการซื้อแบบที่มันเขาฮิตกันอะกระปุกใหญ่ๆก็หิ้วไปทั้งวันทั้งวันแล้วก็แบบรู้สึกว่าฉันต้องกินให้หมดนะอย่างงี้ก็แนะนำสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหากินน้ำน้อยนะคะ
อ่ะแล้วก็เสริมนิดนึงว่าคำว่าผิวสวยเนี่ยมันไม่ได้ว่าฉันต้องผิวแทนฉันต้องผิวขาวคือผิวสีไหนมันก็คือผิวสวยทั้งหมดแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าผิวที่จะสวยได้ต้องชุ่มชื้นคือฉันไม่ได้บูลลี่คนผิวแห้งนะเว้ยแต่มันมีข้อเสียจริงๆเพราะว่าเจอมาแล้วไงว่ามันไม่ควรผิวแห้งเลยเพราะว่ามันจะทำให้ผิวคันแล้วก็ผิวมันจะแก่ไวมาก
ใช่ ใช่ อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าผิวมันจะไม่ได้รับความชุ่มชื้นทุกคนจะสังเกตว่าผิวของคนที่มีอายุเยอะอ่ะเขาจะแบบแห้งแล้วก็จะมีแบบ
แล้วมันก็จะเหี่ยว
ใช่เหี่ยวแล้วก็จะมีขุยขาวๆแบบที่กูเป็น
อืม
เออ
ใช่แบบนั้นซึ่งมันกำลังเป็นสัญญาณเตือนว่ามึงกำลังจะมีอายุแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
อย่าลืมดูแลผิวให้มันชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือว่าผิวตัวก็ตามแล้วก็อย่าลืมดูแลจากภายในสู่ภายนอกด้วยมึง
นี่ไง
คำพูดคำจา
ภายในสู่ภายนอก
อืมดอกเนียนมาก เนียนนั่นแหละทุกคนก็ฝากด้วยนะคะถ้าใครที่ชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็ถ้าใครที่อยากเห็นคอนเทนต์อะไรลองคอมเมนต์มาบอกนะฮะแล้วก็คาดหวังมาว่าวันหนึ่งอีสองคนนี้มันจะช่วยพูดแทนกูได้ทุกวันนี้เนี่ยกูก็คือคอแห้งอยู่คนเดียวอันไหนมึงลองปิดคลิปดิ
เออ บ๊ายบาย
แล้วปิดจริงนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวปิดเลย